สวัสดีค่ะ พบกันวันนี้ในวันที่ 13 กุมภาพันธ์นะคะ วันพรุ่งนี้ก็เป็นวันวาเลนไทน์ 14 กุมภาพันธ์วาเลนไทน์ วันนี้เรามานำเสนอนะคะ เสื้อคู่นะคะ เสื้อคู่พ่อแม่พี่น้อง FC ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วรดาผ้าคามนะคะ อันนี้น้องอองฟองค่ะ
วันละ
ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้มีอะไรมานำเสนอคะ
เสื้อยืดวันวาเลนไทน์นะคะ จะเป็นรูปหัวใจแบบนี้
เสื้อคู่นะคะเสื้อคู่เพิ่งได้มาวันนี้หมาดๆเลยนะคะเห็นโบไหมคะโบก็สีแดงนะคะ สีแดงนะคะน้องอองฟองก็สีแดงสองย่านหลานนะคะ วันนี้เราจะมานำเสนอเสื้อคู่นะคะ เสื้อคู่ในเนื่องในโอกาส วันแห่งความรักวันวาเลนไทน์นะคะทำแบบร้อนมากเพราะว่าสินค้าขายดีจัดไปหลายๆที่ก็เลยไม่ค่อยพอกันนะคะ วันนี้เราก็ได้มาพอขายนะคะ นำเสนอพิเศษนะคะ วันนี้นะคะ ก่อนอื่นเราสองย่าหลานก็ขอขอบพระคุณ FC ทุกคนนะคะ ที่เข้ามาติดตามเข้ามาชมสินค้าของ
ว
ช่องเราวรดาผ้าคามตลอดนะคะ
วาเลนผ้าขาวค่ะ
ถึงไม่มากไม่น้อยก็เป็นน้ำซึมบะไซขอขอบทุกๆคนนะคะ
ขอขอบคุณค่ะ
บางคนไม่ซื้อไม่หาก็ไม่ว่าอะไรขอให้เข้ามาดูมาชมนะคะ มาดูมาชมมากดไลค์ Subscribe ให้เพิ่มเติมด้วยนะคะ วันนี้เราจะมีโปรพิเศษเลยนะคะ ปกติเสื้อคู่อันนี้จะขายตัว 199 นะคะ เพราะเป็นผ้าแคตตอนอย่างดีเนื้อหนาเลยนะคะ ขอเบอร์ L หน่อยน้องอองฟองเบอร์ L นะคะ
L สีอะไร
ค่ะสีแดงค่ะ
หนึ่ง
อยู่ในนั้นละค่ะ
หนึ่งสอง
ค่ะ เสื้อทั้งหมดจะมีอยู่3เบอร์นะคะ แต่วันนี้เราก็มาพิเศษ อันนี้เบอร์ M คือน้องอองฟองใส่นะคะเบอร์
ใส่ได้นะคะ
M นะคะใส่ได้พอดีแต่หลวมนิดหน่อยนะคะ อันนี้เบอร์ M อันนี้เบอร์ L นะคะ ที่คุณย่าวรดาใส่นี้นะคะ
M L ค่ะ
ค่ะแล้วก็ XL นะคะ ไซส์ผู้ชายใส่ได้นะคะ เราจะมาโปรโมชั่นในวันวาเลนไทน์เลยนะคะ
XL
เพียงตัวละ160 บาทนะคะ 160 เท่านั้นนะคะ ไม่ขายถึง 199 นะคะ แต่ถ้าขายในหน้าร้าน 199 เลยนะคะ 199 ลดได้ 190 แต่วันนี้เรามาโปรพิเศษเลยนะคะ 160 บาทนะคะ เสื้อคู่นะคะ
ตัวนี้
ใส่พ่อแม่ลูก3คนใส่ได้และหลานก็ใส่ได้อีกนะคะ ตัวละ 160 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นลายหัวใจนะคะ บางคนอาจจะแปลก อ้าวทำไมเมื่อก่อนขาย 150 อันนั้นเป็นลายดอกอินทนิลธรรมดานะคะ แต่วันนี้เรียกว่าเสื้อคู่นะคะ เสื้อคู่แห่งวันแห่งความรักนะคะทำยากมากแล้วผ้าใช้ผ้าอย่างดีเลยนะคะ ผ้าแคตตอน เพียงตัวละ 160 บาท ถ้าท่านเอาหลายๆตัววรดาก็ จะเจ็บค่าขนส่งเหมือนเดิม รอบละ 50 บาท เอา4ตัว 5 ตัวก็ 50 บาทนะคะ เต็มหน้ากล้องดีๆ แต่ถ้าเอาตัวหนึ่งบางทีบางท่านอยากใส่คนเดียว แล้วก็ แล้วก็พิเศษให้นะคะ เพียง 30 บาทนะคะ เพียงราคาส่ง 30 บาทนะคะ เรียกว่าเสื้อคู่นะคะ อันนี้เป็น number 1นะคะ สีแดงเรียก number 1นะคะ
Number 1 นะคะ
number 1นะคะ
สีแดงคือ number 1นะคะ
ค่ะ สีแดงคือ number 1นะคะ สวยนะคะ number 1เสื้อคู่สวยงามนะคะ ส่งให้แป๊บเดียวนะคะ สินค้ามีพร้อมขายนะคะ FC ค่ะ มีเยอะนะคะ สินค้าเรา number 1คือสีแดงนะคะ number 1คือสีแดงนะคะ number 1นะคะ ลายเดียวกันหมดเลยนะคะ ลายเดียวกันนะคะ
อันนี้เบอร์
ลายเดียวกันหนูดูหน้ากล้องไหมให้มันเต็มหน้ากล้องสิ หนูก็ขยับจับมาสิ ก็มาอย่างนี้ให้มันสวยสิ
คะ
นี่นะคะ อันนี้เรียกว่าเป็น number 1นะคะ FC ค่ะ number 1นะคะ number 1เป็นเสื้อคู่นะคะ โปรโมชั่นช่วงวันวาเลนไทน์นะคะ ในเดือนนี้นะคะ ใส่ได้ทั้งเดือนเลยนะคะ ตัวละ160 บาทเท่านั้นนะคะ160 บาทเห็นไหมคะ สวยงาม ใส่โบก็สีแดงนะคะ น้องอองฟองก็ใส่โบสีแดงนะคะ FC ค่ะ สวยค่ะ number 1นะคะ number 1นะคะ ตัวละ160 บาทเท่านั้นนะคะ ลายก็เหมือนกันทุกตัวเลยนะคะ ลายแบบนี้นะคะ ลายหัวใจแบบนี้เลยนะคะ ลายหัวใจแบบนี้เลยนะคะ พอดีนะคะ สวยงามค่ะ ใส่สบาย วรดาใส่นี่คือเบอร์ L นะคะ โอเคนะคะ
ก็ยาวนิดหน่อยนะคะ
เบอร์ L ค่ะ ใส่เป็นเสื้อรุ่นยาวนะคะ ใส่สบาย อันนี้เบอร์ XL นะคะ มีเยอะนะคะ อันนี้ XL นะคะ XL FC ค่ะ XL ดูหน้ากล้องให้มันพอดีพอดีช่องได้ไหม ไม่ใช่หลีบออกขอบหลีบออกกลาง นี่ อันนี้เบอร์ XL นะคะ อันนี้เบอร์อะไรกับน้องอองฟอง เบอร์อะไร
L
เบอร์ L อ่ะ นี่ L นะคะ อันนี้คือเบอร์ L นะคะ นี่เท่านี้นะคะ เบอร์ L ค่ะ
ตอนนี้นะคะ
เบอร์ L นะคะ อันนี้เบอร์ L เบอร์ L เท่ากับวรดาใส่นะคะ เบอร์ L นะคะ อันนั้นเบอร์อะไร
นี่แหละ
ตัวนั้น
M
เอามา M จะเท่านี้นะคะ อันนี้เบอร์ M ที่น้องอองฟองใส่อยู่คือเท่านี้นะคะ เบอร์ M นะคะ ท่านอยากได้ตัวไหนผืนไหนเท่านี้นะคะ นี่คือเบอร์ M นะคะ เป็นเสื้อคู่นะคะ คู่วันวาเลนไทน์นะคะ ท่านใดดูแล้วพ่อแม่พี่น้อง FC ที่รักของวรดาก็กิ้งกลาง กดในไลน์ไว้เลยนะคะ พรุ่งนี้วรดาจะจัดส่งด่วนให้เลยนะคะ อันนี้เป็น number 1นะคะ โอเคผ่านไปนะคะ ต่อมาเป็นสีขาวสวยสวยมากยกสีขาวมาลูก สีขาวลายหัวใจเหมือนกัน ใส่ได้หลายสถานการณ์นะคะ ใส่ไปวัดใส่กับผ้าคาม ใส่ผ้าถุงผ้าสิ้นได้หมดนะคะ ตัวนี้คือเบอร์ XL นะคะ
อันนี้คือเบอร์ M นะคะ M เบอร์ M สวยมากเลย
ค่ะ
หนูก็ใส่ได้
สวยทุกผืนค่ะ สวยทุกผืน ลายเดียวกันเรียกเสื้อคู่ อันนี้ XL นะคะ นี่ XL ขอโชว์เบอร์ L หน่อยน้องอองฟอง อันนี้ XL นะคะ ดูดีๆ XL นะคะ XL อันนี้เบอร์ L นะคะ เอา L กับ M มาปรึงใส่กันสิเสื้อคู่เสื้อคู่นะคะ เสื้อลายหัวใจนะคะ เสื้อลายหัวใจนะคะ สวยเห็นไหมคะ ย้อมยากมากนะคะ
อย่า
คือเป็นลายหัวใจแล้วก็เป็นดอกด้านในอีกนะคะ หัวใจนะคะ หัวใจ
เอามาเทพสองตัว
นี่ค่ะ สวยค่ะ งามนะคะ สวยงามนะคะ อันนี้ L กับ M นะคะ FC ค่ะ L กับ M นะคะ แล้วก็สินค้าเรามีพร้อมขายนะคะ พร้อมขายมากมายนะคะ อันนี้คือเบอร์ M M นะคะ เบอร์ M
เบอร์ M นะคะ
จ้ะอันนี้เบอร์ L นะคะ อันนี้เบอร์ L น้องอองฟองถืออยู่ในเบอร์ L ค่ะ เบอร์ L อันนี้เบอร์ M นะคะ เรามีทุกไซส์พร้อมขายนะคะ และอันนี้ก็ XL นะคะ อันนี้ XL นะคะ จ้ะโอเคนะคะ เป็นลายหัวใจเดียวกันนะคะ หัวใจหนึ่งเดียวนะคะ หัวใจหนึ่งเดียวนะคะ FC ค่ะ ราคาตัวละ160จาก199ไม่ขายขายเพียง160บาทเท่านั้นนะคะ ขายเพียง160บาทเท่านั้นนะคะ สวยจริงๆนะคะ ซื้อใส่ปีหนึ่งจะทำครั้งเดียวนะคะ ลายเสื้อคู่นะคะ เสื้อคู่ ปีหนึ่งจะทำครั้งเดียวนะคะ เสื้อคู่ส่วนมากจะไม่ได้ทำเสื้อคู่ทำเป็นดอกอินทนิลหรือดอก พระจันทร์นี่ดอกหินแตกประมาณนั้นนะคะ แต่เสื้อคู่จะทำยากนะคะ แต่เราก็ยังมาโปรโมชั่นให้ตัวละ160บาทเท่านั้นนะคะ สวยค่ะสีขาวนะคะ สีขาวใส่ไปวัดใส่ไปกับผ้าคามของเรานี่งามมากนะคะวรดายังจะเอาไว้กับน้องอองฟองใส่เสื้อคู่เวลาเราไปวัดนะคะนี่เห็นไหมคะ สวยงามนะคะ เดี๋ยว วันที่เท่าไหร่เนาะวันเสาร์หน้าวรดาก็จะเดินทางไปชลบุรีนะคะ ที่วัดธรรมจักรของหลวงลุงท่านพระครูประกาศพุทธภาคนะคะ ซึ่งเป็นพี่ชายใหญ่นะคะ ท่านอยู่เป็นผู้ก่อสร้างวัดธรรมจักรนะคะอำเภอหัวกุดแกนะคะวรดาก็จะไปเสาร์ที่จะถึงนี้ล่ะค่ะเสาร์ที่19ประมาณนี้แหละ
สวยมากเลยนะคะ
วรดาจะไป สีขาวเป็น number 2นะคะ ยกให้เป็น number 2นะคะ
สวยมากเลยนะคะนี่อันนี้เป็นเบอร์ M นะคะ ส่วนของย่าถือเป็นเบอร์อะไรนะคะ
ค่ะ
เป็นเบอร์ L นะคะ
อันนี้เป็นเบอร์2ค่ะ
มีทุก
มี M L X L นะคะ FC ค่ะ M L X L ค่ะ สีขาวผ่านไปนะคะ โอเค ผ่านมาอีกก็เป็นสีเหลืองทองนะคะ สีเหลืองทอง เหลืองทองงามมากนะคะ งามจริงๆนะคะ อันนี้เป็นเบอร์ L นะคะ น้องอองฟองเบอร์อะไร
M นะคะ
โอเค อันนี้ M กับ L นะคะสองตัวนี้สวยนะคะ เสื้อคู่นะคะ เสื้อคู่ ตัวละ160 บาทเท่านั้น199ไม่ขาย ขาย160 บาทนะคะ หน้าร้านวรดาขาย199นะคะ แต่อันนี้วรดาให้พิเศษ FC ไปเลยนะคะ160 บาทจ้า M L X L ก็มีนะคะ เอาขอ XL มาโชว์หน่อยน้องอองฟอง XL มาโชว์หน่อยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้ XL นะคะ สวยงามใส่ได้นะคะ ทั้งผู้หญิงผู้ชายนะคะ เนื้อผ้าแคปต้นอย่างดีเลยค่ะนะคะ มีเป็นมัดเป็นมัดยกโชว์หน่อยค่ะ
นี่นะคะเป็นมัดเลยค่ะนี่
โอเคนะคะ ท่านใดสนใจแคปหน้าจอเข้ามาเลยนะคะวรดาจะลงคลิปในคืนนี้แหละค่ะ ขอให้พ่อแม่พี่น้อง แท็กเข้ามาเลยนะคะ แท็กเข้ามาเลย วันนี้วรดาว่าจะรีวิวผ้าสิ้นเป็นชุดสวยงามมากนะคะ แต่วันนี้รู้สึกว่า ลูกค้าในร้านเยอะมากเลยไม่สามารถที่จะลงคลิปได้เลยนะคะ พอปิดร้านก็ค่ำแล้ว เป็นบุญวาสนาของวรดานะคะ ถึงจะในช่อง YouTube ที่จะไม่หวือหวาเท่าไหร่ วรดาก็ยังได้หน้าร้านอยู่นะคะ ซื้อแต่ผ้าชุดอย่างเดียวนะคะ วันนี้นะ FC ไม่รู้มาจากทางไหน มาต่างจังหวัดมาซื้อเห็นผ้าดักแด้งามงามงาม งามสวยมาก จนวันนี้นะได้ขอไว้ชุดหนึ่งที่จะส่งให้น้องกรีดน้องกรีดใช่ไหม น้องกรีดจะส่งให้นะคะ ขอลูกค้าไว้นะคะ ถึงได้เพราะลูกค้าจะเอาหมดเลย เพราะว่าลูกค้าเอาไปขายต่อ เอาไปขายทางสว่างพังโคนขายชุด 1,500 1,500 1,600 แต่วรดาขายเพียง 1,350 เท่านั้น อันนี้คือผ้าชุดวันนี้นะคะ พูดให้ FC ฟังเท่านั้น แต่ในคลิปนี้เราจะไม่มีผ้าชุดนะคะ เราจะมีแต่เสื้อคู่นะคะ เสื้อยืดนะคะ เสื้อยืดเสื้อคู่นะคะ ค่ะสีเหลืองมีเยอะ แล้วก็เหมือนเดิมนะคะ เราก็มีฟองน้ำนาโนนะคะ ฟองน้ำนาโนนะคะ เหมือนเดิม เพราะเรามีปกติเลยนะคะ ปกติเลย อันนี้สีขาวนะคะ อันนี้สีแดง วันนี้เดี๋ยวน้องอองฟองก็จะมารีวิวของฟองน้ำนาโนสารพัดประโยชน์นะคะ
บรรยายสรรพคุณ
สรรพคุณสุดยอด โอเค
นี่นะคะ นี่คือฟองน้ำนาโนนะคะ หรือฟองน้ำมหัศจรรย์นะคะ ที่เอาไว้ กันเอาไว้ขัด
ขัดสุขภัณฑ์
ฮะ
ขัดสุขภัณฑ์ทุกอย่าง โถส้วมกระเบื้อง
ขอส้วมกระเบื้องเบาะรถ
เบาะรถ ค่ะ
อันตู้เสื้อผ้าอะไรขัดได้หมดเลยนะคะ
ค่ะ
ยกเว้นหน้าตัวเองนะคะ
<laughs> ยกเว้นหน้าตัวเอง
มันขัดไม่ได้นะคะ นี่นะคะ
<laughs> ขำขันวันละนิด
แล้วก็
ราคาหน้านี้ 19 บาท แต่เราขายเพียง
35 บาทนะคะ
35และมีโปรโมชั่นพิเศษให้อีกนะคะ 3 อัน 100 บาทนะคะ 3 อัน 100 บาทนะคะ ใช้ดีมากเลยนะคะ เราขัดพวกซุปเปอร์แวร์ก็ได้ ขัดพวกพื้นกระเบื้องดำๆเลยนะคะ ขาวจั๊วะ ยิ่งห้องน้ำโถส้วมเราขัดไปเลยนะคะ
ห้องน้ำหนูนะคะเวลาที่หนูไปขัดห้องน้ำนะคะ
ค่ะ
หนูขัดสะอาดกิ้งเลยนะคะ
จ้าโอเค
แล้วก็ขัดนาน
และวันนี้เราก็มีโปรโมชั่นเหมือนเดิมนะคะ ท่านใดที่สั่งของกับวรดาในช่วงนี้หรือเดือนนี้วรดาจะแถมให้เลยนะคะ คนละ1อันนะคะ คนละ1ชิ้นนะคะ คุ้มค่ามากนะคะ ให้ท่านไปทดลองดูนะคะ ถ้าท่านใช้ดีแล้วท่านก็สามารถโทรหาวรดาได้นะคะ3อัน100นะคะ3อัน100 3 อัน 100นะคะ
3 อัน 100
หน้าป้าย39 บาท แล้วขาย
3อัน 100
35 แล้วลดโปรอีก3อัน100 บาทนะคะ อันนี้คือฟองน้ำนาโนนะคะสำหรับใช้ในครัวเรือนเราได้ทุกอันนะคะ ดีกว่าอย่างอื่นดีดีดีกว่ากิฟดีกว่ากระเป๋าดีกว่าอะไรนะคะ ดีดีทุกอย่างนะคะ ตัวนี้เพราะว่าวรดาก็รู้สึกว่าแถมกระเป๋าแถม gift shop แถมอะไรมาเยอะแล้วนะคะ แต่ก็เลยขอสั่งตัวนี้มาขายด้วยแถมด้วยให้ FC เรานะคะ ใช้มีประโยชน์มีคุณค่านะคะ ใช้ดูใช้ดูใช้จริงๆ ไม่ใช่ทดลองใช้คักๆเลย ใช้แล้วมั่นใจนะคะ โอเค ในคลิปนี้เราก็มีสินค้าเพียงเท่านี้นะคะ FC ค่ะ รับรองแถมทุกท่านที่เข้ามาซื้อสินค้ากับวรดาผ้าคามนะคะ ขอบพระคุณทุกๆคนค่ะ ในคลิปนี้ก็ขอบ๊ายบายไปก่อนนะคะ อย่าลืมกดติ้งตั้งมานะคะ ใส่เสื้อคู่ในวันวาเลนไทน์นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ
บ๊ายบา
กับน้องอังฟองและหลานสาวนะคะ
ย
สวัสดีค่ะ
ค่ะ